หลังจากนั้นเนาะผู้ชายน่ะ มาร้องห่มร้องไห้กับพระ บอกว่าแต่โจซีไม่ได้ไปเจอเขาต่อหน้านะคะมีคนส่งรูปมาถามว่าใช่คนนี้ไหมซึ่งมันเป็นเขานั่นแหละค่ะแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเมียเขาอะหนีตามผู้ชายบอกว่าพี่ผู้หญิงคนนี้หนีตามผู้ชายไปแล้วก็ ทิ้งลูกไว้ให้เขาเลี้ยง นั่นแหละค่ะเพื่อนๆ คือมันเป็นเวรเป็นกรรมอะไรของยังไงก็ไม่รู้อะเนาะฟังเอา ซึ่งถามว่าโจสีเชื่อ 100% ไหมว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะหนีตามผู้ชายพูดจริงๆเลยว่าโจสีไม่เชื่อ โจสีบอกแฟนเลย 90% เลยฉันไม่เชื่อฉัน คือตอนนั้นที่คิดนะคะบอกแฟนเลย เอ๊ะ ไม่ใช่แกฆ่าหมกพี่ผู้หญิงคนนี้แล้วเหรอแกฆ่าเมียแกทิ้งแล้วก็มาสร้างเรื่องไหมอะไรเงี้ยเพราะว่า สวัสดีค่ะ โจซีอีสานจ๋าสวัสดีค่ะเพื่อนๆ <coughs> ทักทายจากเมืองเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกานะคะ ช่วงนี้เป็นหน้าร้อนค่ะ วันนี้อากาศร้อนร้อน ร้อนตับแตกค่ะพี่น้อง แต่ว่าโจซีบ่ค่อยมักอยู่ในแอร์ปานใดนะคะเพราะว่า เวลาอยู่ในแอร์มันปวดขี้งค่ะ มันปวดมันเมื่อยมันขี้เกียจมันไม่อยากจะทำอะไรโจซีก็เลยไม่ค่อยได้อยู่ไม่ค่อยอยากจะอยู่ในห้องแอร์นะคะ อ่าฮะเลี้ยวเบิ่งนกนำอยู่ทางนอก <laughs> นกมันหยอก ก็ วันนี้ก็จะมา เล่าต่อเนาะมาเล่าต่อเรื่องที่แบบค้างไว้ของเมื่อวานนะคะของ จากคลิปที่แล้วนะคะเรื่องที่ เคยได้ไปช่วยเหลือเพื่อนคนไทยคนหนึ่งที่ โดนผัวทำร้ายร่างกายอะไรเงี้ยโดนสามีฝรั่งอะนะผัวฝรั่ง ทำร้ายร่างกายอะไรเงี้ยค่ะ ก็โจซีก็ได้เคยเข้าไปช่วย เหลือเกื้อกูลอะไรแกไว้เนาะ <coughs> หลังจากที่คลิปที่แล้วก็ เราก็ได้ช่วยเขาทุกอย่างเต็มที่เท่าที่กำลังที่เราจะช่วยได้นะคะแต่สุดท้ายแกก็เลือกที่จะตัดสินใจที่จะกลับไปอยู่กับสามีแกที่คนที่ทำร้ายแกนะคะ ด้วย แกก็เชื่อมั่นในคำมั่นสัญญาของสามีแกเนาะเพื่อนๆว่า จะไม่ได้ทำ อะไรแกอีกแล้วจะไม่ทำร้ายร่างกายแกแล้วก็จะสร้างครอบครัวด้วยกันอะไรเงี้ย แกก็เชื่อเนาะ แล้วทีนี้ก็ พอแกกลับไปอยู่กับสามีของแกนะคะแกก็ติดต่อ ให้ ติดต่อโจสีมาบ้างนะคะให้โจสีช่วย นู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยก็ไม่ได้ใช่เรื่องใหญ่อะไรมากแล้วทีนี้แกก็รู้สึกว่าแกจะได้ ไปทำงาน ไปทำงานที่ โรงแรมอ๋อก่อนหน้านั้น ก่อนที่แกจะไปทำงานที่โรงแรมนะคะแกก็ไปรักษาแกบอกโจสีว่าโอ้แฟนแกดูแลแกดีมากเลยนะอะไรเงี้ยแก พาแกไปรักษาแผลเป็นที่มือที่ไปจุ่มน้ำมันนะคะ ก็แกบอกว่าเนี่ยสามีแกพาไปรักษาแผลเป็นนะ ที่นู่นนี่นั่นอะไรแกก็เล่าให้ฟังโจสีก็บอกว่าก็ดีแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าแฟนของโจสีอ่ะตาบีก็บอกว่าไม่อยากให้ติดต่อแกมากๆเท่าไหร่นะอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาไม่ชอบ แกไม่ชอบสามีของผู้หญิงคนนี้นะคะแกไม่ชอบฝรั่งคนนี้แกบอกว่าไม่ชอบคนที่ทำแบบนี้อะไรเงี้ยแกไม่ชอบ อือฮึโจสีก็ ไม่ค่อยได้ติดต่อแกแต่แกก็ติดต่อมาบ้างอะไรเงี้ยนะคะแล้วทีนี้หลังจากนั้นก็ได้ข่าวว่าแกไปทำงานที่โรงแรมนะคะเป็นพนักงานทำความสะอาดที่โรงแรมอือฮึ แล้ว ที่รู้เพราะว่ามีน้องคนหนึ่งน้องที่สนิทกันกับโจสีนะคะเขาทำที่นั่นนะคะเขาบอกว่าเนี่ยเจอคนนี้ด้วยนะพี่ เนี่ยเขาทำงานที่เดียวกับหนูอะไรเงี้ยเราก็ก็ดีแล้วอะไรเงี้ย เขาก็ถามโจสีก็ถามข่าวเขาแล้วทีนี้ก็ได้ข่าวว่าเขาตั้งท้องอือฮึ ว่า พี่แกตั้งท้อง แกก็ทำงานที่นั่น จนวันคลอดลูกนะคะแล้วก็แกก็โทรมาเล่าให้ฟัง บ้างนะคะว่าเนี่ยแกท้องนะ แล้วก็ถามไปทำงานทุกวันแล้วก็ เงินที่ทำงานอะไรเงี้ยสามีก็ยังเก็บทุกบาททุกสตางค์เหมือนเดิม ยกเว้นเป็นเงินทิปที่เราแบบได้เป็นเงินสดอะไรเงี้ยแกก็แอบไว้แล้วก็ เอาไว้ไปส่งให้พ่อให้แม่อะไรเงี้ยนะคะสิ่งหนึ่งที่โจสี ชอบเขาอะนะคะผู้หญิงคนนี้ก็คือว่า แกกตัญญู แกนึกถึงพี่น้องนึกถึงพ่อแม่อะไรเงี้ยเราก็เลยเกลียดเขาไม่ลงเท่าไหร่อะเนาะ แล้วทีนี้ก็ แกก็ทำงานจนวันคลอดนะคะอือฮึทำงานทำความสะอาดที่โรงแรมอะจนถึงวันคลอด หลังจากนั้นก็เงียบไปสักพักหนึ่งเนาะ ก็ หลังจากนั้นแกก็ติดต่อโจสีมา ถามเรื่องว่า <coughs> พอคลอดแล้วไม่มีงานทีนี้อ่ะไม่ได้ทำงานไม่ได้หาเงินให้ผัวไม่ได้ แล้วทีนี้สามีของเขาอ่ะ คือเขาเป็นคนเอาพูดง่ายๆอ่ะพี่เพื่อนๆสามีเขาเป็นคนจันไรอยู่แล้วอ่ะอือฮึ แล้วทีนี้เขาก็มาบอกโจซีว่าเนี่ยเขาจะฟ้องร้านอาหารนะ ที่ ทำให้มีไปทำงานที่นั่นแล้วมือเขาจุ่มน้ำมัน เขาก็มาบอกโจซีแล้วก็เขาก็บอกว่าเขาจะฟ้องร้านอาหารที่ ไม่จ่ายเงินเขาอะไรเงี้ย Josie ก็ โทรไปถามร้านอาหารเนาะ Josie ค่อนข้างที่จะสนิทกับเจ้าของร้านอาหารนะ Josie ก็บอกว่า ได้จ่ายเงินเขาหรือเปล่าทำไมเขาบอกว่าเขาจะฟ้องทำไมพี่ไม่จ่ายเงินเขาอะไรเงี้ยพี่เขาก็บอกว่าพี่เขาก็ว่าเขาจ่ายนะคะ ซึ่งเรื่องยังไง Josie ก็ไม่รู้นะเขาก็เอาเอกสารอะไรมาให้ Josie ดูนะคะ Josie ก็บอกเขาว่าเฮ้ย ไปบอกแฟนพี่เลย ว่าอย่าไปฟ้องเขาอย่าหาเรื่องเขา มันจะเป็นบาปเป็นกรรมติดตัวครอบครัวพี่นะอะไรเงี้ยแล้วทีนี้อ่ะ เขาก็บอกว่าแต่แฟนพี่ไม่รู้พี่จะบอกยังไง ว่า พี่ก็พยายามบอกเขานะอะไรเงี้ยว่าไม่ให้ฟ้องไม่ให้ฟ้องอะไรเงี้ยเขาก็บอกนะ พี่ก็บอกว่าโอ๊ยอยู่ ตอนพี่ลำบากลำบนน่ะเขาก็ช่วยพี่นะเขาก็มีบุญคุณกับพี่อะไรเงี้ยแล้ว Josie ก็บอกว่ารู้ไหมที่แฟนพี่ทำอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาอยากจะให้พี่น่ะไม่เหลือใคร เขาจะให้พี่อ่ะ โดนทุกคนเกลียดแล้วก็ไม่เหลือใครและสุดท้ายพี่ก็จะไม่มีใคร แล้วเขาก็จะ ไล่พี่ไปที่อื่นแล้วก็จะทำอะไรกับพี่ก็ได้อะไรเงี้ยเราก็สอนพี่เขานะเขาก็บอกเขาก็ไม่รู้ว่าเขาฟังเราหรือเปล่านะ เราก็บอก <coughs> ถ้าจะฟ้องจริงๆอ่ะ หรือว่าจะอะไรอ่ะไม่ต้องเอาเราไปเกี่ยวนะ Josie ก็บอกว่าห้ามดึง Josie ไปเกี่ยวไปยุ่งอะไรกับคดีอะไรของพี่นะ ไม่ต้องเอ่ยชื่อเลยนะพยานอะไรอ่ะไม่ต้องเอ่ยถึงเลยนะ ไม่อยากจะยุ่งอะไรกับพวกพี่อีกแล้วอะไรเงี้ย Josie ก็บอกอย่างเงี้ยนะ บอกเขาตรงๆเลย <coughs> เราก็ไม่รู้ว่าเขาฟังไม่ฟังอะเนาะแล้วทีนี้เขาก็ คลอดลูกพอลูกเขาน่าจะได้ประมาณขวบหนึ่งนะคะเขาก็ติดต่อ Josie มา หลังจากนั้น มันก็ผ่านไปนานแล้วเนาะ Josie ซื้อบ้านแล้วนะคะตอนนั้นอะ Josie ซื้อบ้านได้ประมาณปีหนึ่งแล้ว เขาก็โทรมาเขาก็บอกว่าเนี่ย พี่น่ะ อยากไปวัดมากเลย แต่ว่าแฟนพี่อะไม่พาไปเขาก็บอกเงี้ย พี่อยาก ไปกับโจได้ไหม แล้วก็พี่ขอที่อยู่หน่อยสิพี่จะให้แฟนพี่อะไปส่งที่บ้านเราแล้วก็ จะนั่งรถไปกับเราอะไรเงี้ยเพราะว่า Josie น่ะไปวัดบ่อยอยู่แล้วอะไรเงี้ยนะเราก็บอกว่าเอาสิคือเราไม่ได้คิดอะไรนะคะ Josie ไม่ได้คิดอะไร เราก็บอกเอาสิ เราก็เอาที่อยู่เอาเบอร์โทรอะไรให้เขาเรียบร้อยนะคะ เออ เขาบอกแล้วทีนี้ เขาก็ขอชื่อจริงนามสกุลจริงเราอะไรเงี้ยเราก็คือด้วยความที่เราไว้ใจเนาะ Josie ก็โง่ไม่ได้คิดไม่ได้อะไร เออ ไม่ได้คิดว่าใครจะอะไรยังไงเราก็ให้ไปหมดเลยเขาขออะไรเราก็ให้ไปหมดเลยแล้วพอตอนหลังมาเขาก็เอาชื่อ Josie น่ะ ไปเซ็นในเอกสารในศาลน่ะแล้วก็ที่ชื่อที่อยู่อะไรเรียบร้อย ซึ่งถ้าไม่มีพวกนี้นะคะ การที่คุณจะไปอ้างอิงเอาชื่อเราไปเป็นพยานอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้นะคะเพื่อนๆอือฮึ คือเหมือนกับแบบว่าเป็นภาวะจำยอมอะทำให้เราเป็นภาวะจำยอมอะเขาอะ เอาชื่อเอาที่อยู่บ้านเอาเบอร์โทรอะไรโจสีไป add ไปเข้าไปใน คดีที่เขาจะฟ้องตกลงคือเขาฟ้องร้านอาหารนะคะเพื่อนๆเขาฟ้องร้านอาหาร สองก็รู้สึกจะสองกระทงนะ ว่าร้านอาหารนะไม่ดูแลเขาในเรื่องที่เขาเอามือจุ่มไปน้ำมันแล้วก็เขาทำงานที่นั่นร้านอาหารดูแลเขาไม่ดีไม่ดีเท่าที่ควรแล้วก็ ร้านอาหารจะต้องจ่ายค่าชดเชยในการรักษาแผล ในการที่เขาแบบเนี่ยเรียกร้องเงินอ่ะแล้วก็ บอกว่าร้านอาหารไม่จ่ายเงินเขาตอนที่เขาทำงานอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งโจสีก็ไม่ทราบนะคะเช็คสุดท้ายเนี่ยร้านอาหารโจสีก็โทรไปว่าร้านอาหารนะว่าต่อว่านะตอนแต่ว่า จนจะโกรธกับพี่เขาแต่พี่เขาเข้าใจเรา แต่ทุกวันนี้โจสีก็ยังคบอยู่นะก็ยังไม่ได้เลิกคบกับเจ้าของร้านอาหารนะแต่เพราะว่าโจสี <coughs> ไปบอกว่าทำไมพี่ถึงไม่จ่ายเขาแล้วเขาก็บอกว่าเขาจ่ายอะเนาะ แต่ทางนี้ก็ฟ้องเขาแล้วทีนี้อ่ะ เขาอยากจะได้พยานเขาอยากได้บุคคลที่เป็นพยานว่าเขาก็มาเอาชื่อที่กับโจสีนะหลอกโจสีว่าอยากจะไปวัดอะไรเงี้ยโทรมาหลอกอ่ะพี่ผู้หญิงนะคะพี่ผู้หญิงโทรมาหลอก แล้วทีนี้พองั้นเขาก็มาเอาเอกสารมาส่งเขาบอกว่า <coughs> หลังจากนั้นเขาเอกสารมาส่งว่าเนี่ยโจสีจะต้องไปเป็นพยาน ต่อค่ะ ถึงไหนแล้วเมมหมด ถึงตอนที่ <coughs> เขาเอาจดหมายมาส่งที่บ้านเนาะเขาบังก็คือแบบในภาวะจำยอมอ่ะคือเขาแอดไปแล้วยังไงเราก็ต้องไปอะไรเงี้ยถ้าเราไม่ไปก็ถือว่าผิดกฎหมายเนาะ เขาก็บอกว่าโจสีจะต้อง ตกลงเขาฟ้องทางนั้นนะอะไรเงี้ยแล้วโจสีอ่ะจะต้องไป เป็นพยานให้เขาด้วยนะอะไรเงี้ยเขาก็เอาเอกสารมาให้วันที่ที่จะต้องไปอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนั้นโจสีก็ลูกก็ยังเล็กแล้วก็ เราก็ไม่ค่อยมีเวลาอยู่แล้วเนาะแล้วก็ เวลาไปอ่ะสามีก็จะต้องหยุดงานอะไรเงี้ยต้องลางานอะไรเงี้ยมันก็วุ่นวายมันค่อนข้างจะวุ่นวายซึ่งมันไม่ใช่เรื่องอะไรของเราเลยอะไรเงี้ย ขาดงานก็ไม่มีรายได้ทำอะไรก็ไม่มีรายได้เรามีแต่เสียกับเสียเนาะพูดถึงอ่ะ แล้วเราก็ไม่ได้อยากไปอะไรเงี้ยก็เหมือนกับแบบ เราก็โกรธนะถามว่าตอนนั้นโจสีโกรธนะโกรธนะเพราะว่าโจสีบอกไว้แล้วว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ช่าง ถือซะว่าเราไม่เคยได้อะไรจากคุณเลยอะ ตอนที่เราช่วยคุณอะเราช่วยด้วยใจเราไม่ได้เอาอะไรจากคุณเลยอะ เรารักคุณเราช่วยเหลือคุณเหมือนลูกเหมือนเต้าพอคุณจะไปคุณก็แค่สะบัดตูดไปกับคำขอบคุณ ซึ่งไม่ได้ขอบคุณต่อหน้าต่อตาเราด้วยซ้ำฝากมาขอบคุณด้วยซ้ำแล้วทีนี้ ยังจะมาเอาภาระนู่นนี่มาให้เรา เอาเรื่องยุ่งยากมาให้เรา เวลาซึ่งโจสีไปเป็นพยานให้เขาอะไรเงี้ยโจสีก็ต้องโกรธกับร้านอาหารด้วยนะคะ ถ้าร้านอาหารเขาไม่มีเหตุผลพออะไรเงี้ยเขาก็ต้องมาโกรธโจสีด้วยนะ เพราะว่าไปเป็นพยานให้คนนี้อะไรเงี้ย เออ พูดถึงอะคือดึงเราไปอยู่ในน้ำเน่าด้วยอะพูดง่ายๆเลยโจสีโกรธมากตอนนั้นอะอารมณ์แบบสินแตกเลยนะโจสีก็บอกเขาว่า ทำไมพี่ทำกันแบบนี้ ทำไมพี่ทำอย่างนี้ พี่รู้ไหมพี่ทำอย่างเงี้ยก็คือ เหมือนกับผลัก โจสีนะเตะโจสีออกจากชีวิตพี่เลยนะอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยเหมือน พี่จะไม่เหลือใครเลยนะอือฮึพี่จะไม่เหลือใครเลยนะคนที่เคยทำงานด้วยเขาก็จะไม่เอาพี่แล้วนะโจสีก็จะไม่เอาแล้วนะอะไรเงี้ย เออพอเราจำเป็นต้องไปใช่ไหมตื่นเช้ามาโจสีก็ไปเนาะไป เออเขาวันที่เขามาหาน่ะ วันที่เขามาหาให้ไปศาลนั้นเชื่อไหมเพื่อนๆ โจสีนึ่งขนมอยู่ นึ่งขนมเทียนอยู่นะโจสีก็อ๋อมาอันนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ยโจสีก็ห่อขนมเทียนให้เขากลับไปกินที่บ้านนะโจสีเอาขนมเทียนอะ ห่อให้เขาไปกินที่บ้านแล้วก็บอกเขาว่าพี่ทำไมถึงทำกันแบบนี้ <chuckles> ก็คือบ่นเขาแหละเราไม่ได้ด่าอีคือใจ เราโกรธนะ ถ้าเป็นคนอื่นนะเขาคงจะด่าโอ๊ยอีดอกทำไมมึงทำอย่างนี้อะไรประมาณนี้นะแต่เราแบบ คือมันด่าไม่ออกอะแต่เราก็พูดกับเขาดีๆนะพอตื่นเช้ามาไปเจอเขาที่ศาลนะเขาก็มาเขาก็บอกว่าเขาขอโทษเขาขอโทษ เราบอกว่าพี่ เก็บคำขอโทษพี่ไว้เถอะเพราะว่าคือไม่ใช่แฟนเขานะโทรมาหลอกเราอะคือเขาอะที่เราโกรธเพราะว่าคือเขาอะเขาสมรู้ร่วมคิดอะเออ เขาด้วย เขาเป็นคนทำอะเออผู้หญิงเป็นคนทำอะที่เราโกรธเราก็เลยบอกว่าพี่ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ โจสีบอกว่า พูดว่าอะไรนะอย่าได้เจอกันอีกเลยนะอะไรเงี้ยโจสีอโหสิกรรมให้แล้วก็ จากนี้ไปจากวันนี้ไปอย่าได้เจอกันอีกเลยอะไรเงี้ยพี่ทำอย่างเงี้ยพี่ไม่เจริญหรอก พี่ฟังคำนี้ไว้เลยว่า พี่ทำแบบเนี้ยแล้วทำกับคนที่เคยช่วยเหลือพี่แบบนี้นะพี่ไม่ชีวิตพี่ไม่มีวันเจริญหรอกครอบครัวพี่ไม่มีวันเจริญหรอก พี่ฟังไว้เลยไม่ได้แช่งพี่นะ เราก็บอกว่าไม่ได้แช่งไม่ได้อะไร เออเราก็พูดสั้นๆนะตอนนั้นจะสิพูดออกมาจากใจพูดสั้นๆนะไม่ได้เยินเยอะแบบนี้นะแล้วก็ พี่อย่ามายืนตรงนี้ได้ไหม จะสิพูดบอกเขานะ เออพี่ยินแล้วคำนี้แล้วพี่ก็อย่ามายืนตรงนี้ได้ไหมช่วยออกไปยืนไกลๆไม่อยากจะเห็นหน้าพี่อีกแล้วจะสิก็บอกอย่างนี้เนี่ยเออว่าแกแบบนี้นะไม่ได้ด่าขึ้นมึงขึ้นอีดอกนะไม่ได้ขึ้นเลยไม่ได้ว่าเลย ตอนนั้นนึกไม่ออกแต่ก็บอกแกไปตรงๆเพราะว่าไม่ได้คิดจะเกลียดแกแต่ว่าโกรธอะโกรธที่แกทำกับเราอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ย หลังจากนั้นเนาะ หลังจากนั้นเขาก็ได้แพ้ชนะคดีอะไรก็เป็นเรื่องของเขาอะเนาะ ว่าเขาได้ไหมโจสีก็ไม่ได้ถามข่าวอะไร แต่ว่าหลังจากนั้นน่าจะประมาณปีหนึ่งหรืออาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำนะคะเพื่อนๆ Josieก็ได้ข่าวมีคนส่งรูปแฟนเขามาให้ดู มีคนส่งรูปแฟนแกมาให้ดู ว่าแฟนแกน่ะมาร้องห่มร้องไห้ที่วัด มาร้องห่มร้องไห้กับพระที่วัด มีคนส่งรูปมาถาม Josie ว่าเนี่ย คนนี้อ่ะใช่คนที่ Josie อ่ะไปช่วยเหลือเมียเขาไหมที่แบบว่าที่เมียเขาอ่ะเขาตีเมียอะไรเงี้ย เขามากับลูกเขานะคะเขามากับลูกชายเขาแกได้ลูกชายนะคะลูกแกก็ยังเล็กอยู่เลย รู้สึกว่าจะประมาณปีนึงแหละวันที่ฟ้องหลังจากที่ฟ้องเสร็จคดีเป็นยังไงแต่ได้ข่าวว่าเขาชนะคดีนะคะเห็นพี่เจ้าของร้านบอกเขาจ่ายให้ไปเยอะอยู่ พี่เจ้าของร้านแกก็โทรมาบอก Josie นะ ได้ข่าวว่าเขาอะชนะคดี แล้วก็ <coughs> ที่ หลังจากนั้นเนาะผู้ชายน่ะ มาร้องห่มร้องไห้กับพระ บอกว่าแต่ Josie ไม่ได้ไปเจอเขาต่อหน้านะคะมีคนส่งรูปมาถามว่าใช่คนนี้ไหมซึ่งมันเป็นเขานั่นแหละค่ะแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเมียเขาอะหนีตามผู้ชายบอกว่าพี่ผู้หญิงคนนี้หนีตามผู้ชายไปแล้วก็ ทิ้งลูกไว้ให้เขาเลี้ยง นั่นแหละค่ะเพื่อนๆ คือมันเป็นเวรเป็นกรรมอะไรของยังไงก็ไม่รู้อะเนาะฟังเอา ซึ่งถามว่า Josie เชื่อ 100% ไหมว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะหนีตามผู้ชายพูดจริงๆเลยว่า Josie ไม่เชื่อ Josie บอกแฟนเลย 90% เลยฉันไม่เชื่อฉัน คือตอนนั้นที่คิดนะคะบอกแฟนเลย เอ๊ะ ไม่ใช่แกฆ่าหมกพี่ผู้หญิงคนนี้แล้วเหรอแกฆ่าเมียแกทิ้งแล้วก็มาสร้างเรื่องไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าผู้ชายนะตอแหลมากเป็นคนที่แบบ โรคจิตสตรอเบอรี่อ่ะ เราก็เลยคิดว่า เอาแล้วทีนี้เราเจอใครเราก็ถามข่าวแล้วเราก็เลยพยายามถามข่าวหาเพื่อนหาพี่ผู้หญิงคนนี้นะว่าแกยังมีชีวิตอยู่ไหมใจนึงเราก็แบบ Josie ก็ยังอาจจะไม่ได้ให้อภัยเขาคิดว่าใจยังไม่ได้ให้อภัยเขา 100% Josie ก็เลยไม่กล้าไม่คือไม่อยากจะ ไปยุ่งอะไรอีกแล้วอ่ะจริงๆถ้าเป็นห่วงแกจริง 100% เนี่ย Josie ก็สามารถจะไปเคาะประตู ดูบ้านแกไปถามอะไรเงี้ยก็ได้ใช่ไหมแต่ Josie ก็ไม่ได้ทำค่ะ Josie ก็ยังกลัวแกอยู่ยังกลัวที่จะเข้าไปหา ครอบครัวนี้อยู่อะไรเงี้ย Josie ก็ พยายาม แต่ก็พยายามเผือกนะพยายามเสือก <laughs> เผือก ในข่าวทาวชีพข่าว ในพื้นที่ว่ามีการฆาตกรรมผู้หญิงเอเชียอะไรไหมผู้หญิงไทยโดนฆ่าอะไรมีไหมอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวคลิปหน้า Josie จะเล่าให้ฟังอีกทีนะคะเพื่อนๆว่าตกลงพี่แกได้หนีตามผู้ชายจริงไหมหรือว่าแกโดนฆ่า ตายไป ในลักษณะไหนอะไรเงี้ยเนาะ เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวจะมาเล่ากันอีกทีค่ะว่าแกยังมีชีวิตอยู่ไหมหรือว่าตายไปหรือยังเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้จะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ เหนื่อยและหอบแล้วรู้สึกมันขึ้นมาตรงนี้แล้วพอดีวันนี้เป็นเมนด้วยปวดท้องเมนนะคะเดี๋ยวสีขออนุญาตไปทำห่อหมกปลาก่อนนะคะ อากาศมันก็เริ่มดีขึ้นแล้ว เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเดี๋ยวมีเวลาพรุ่งนี้ไปส่งของ พรุ่งนี้ไปส่งของวันเสาร์เดี๋ยวไปส่งของกลับมาเดี๋ยวมาเมาส์ให้ฟังอีกทีพรุ่งนี้เป็นตอนจบนะคะปิดฉากเนาะเป็นฉากล่าสุดแบบ ว่า เรื่องมันแกยังมีชีวิตหรือว่าแกหนีตามใครไปอะไรเงี้ยเนาะ ตายหรือยังตายหรือยังเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกเด้อพี่น้อง สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะขอบคุณที่เข้ามารับฟังนะคะขอบคุณมากๆค่ะรักทุกคนนะจ๊ะรักทุกคนก็อยากจะเป็นยูทูบเบอร์แหละค่ะแต่วิวยังหลักสิบอยู่เลย <laughs> ก็พยายามเนาะสรรหาเรื่องอะไรที่แบบ มีอะไรก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะเพื่อนๆเนาะ โอเค thank you for watching love you guys all นะคะสวัสดีค่ะ จุ๊บจุ๊บ